วันนี้ขอบคุณบารมีน้องเจนนี่กับพี่ยิวด้วยนะครับ พี่ยิวหล่อมากเท่มากเออเด็กรุ่นนี้เก่งมากเลยเธอฉันยอมยอมรับสภาพเลย
เป็นการขายนะคะที่แฟนๆต่างก็เอาใจช่วยเป็นอย่างมากสำหรับเชนธนานะคะอดีตบอยแบนด์ที่ผันตัวเป็นนักธุรกิจตอนนี้ชีวิตเนี่ยติดลบหนักนะคะเหลือหนี้กว่าห้าร้อยล้านบาทไปปลายคุณผู้ชมจากแปดร้อยแปดสิบเอ็ดล้านนะคะทำงานใช้หนี้ สามถึงสี่ ปีตอนนี้หนักสุดไลฟ์ตั้งแต่เช้ายันค่ำนะคะไม่ได้จ่ายเงินเดือนเด็กมา สองถึงสาม เดือนค่ะโรงงานก็มาช่วยดูแลนะคะเหมือนเข้าฟื้นฟูกิจการซึ่งเชนธนาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ไปจ้างทางด้านของนักร้องดังอย่างเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นขายให้ค่ะโดยได้ร่วมเข้าไลฟ์ด้วยนะคะซึ่งระหว่างไลฟ์สิบนาทีของเชนธนาเนี่ยปิดยอดไปถึงสิบล้านนะคะทำเจ้าตัวเนี่ยน้ำตาแตกกันเลยแหละคุณผู้ชมซึ่งภายหลังจากมีการไลฟ์นะคะกับเจนนี่รัชนกเสร็จแล้วเชนก็ยังกลับไปไลฟ์ต่อที่บ้านนะคะแต่รอบนี้ด้วยความอ่อนเพลียเลยนอนหลับลึกนะคะถึงขั้นกรนซึ่งก็รับหน่อๆไปอีกกว่า สองจุดหก ล้านบาทท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้าไปให้กำลังใจนะคะบอกไม่เป็นไรชาวเน็ตจะขายและซื้อกันเองให้นอนไปเลยก่อนที่เจ้าตัวจะตื่นขึ้นมาเห็นยอดแบบงงๆนั่นเองและนอกเหนือจากนี้นะคะภายหลังจากที่เชนธนามีการเป็นไลฟ์สดนะคะที่บ้านของเจนนี่รัชนกแล้วเจ้าตัวก็ได้มีการพูดนะคะในไลฟ์สดเหมือนกันบางช่วงบางตอนนี้แหละคุณผู้ชมได้เผยถึงการเป็นไลฟ์นะคะร่วมกับเจนนี่ยิวฉัตรมงคลนะคะแล้วก็บูมและนะคะได้มีการพูดถึงนะคะพี่ทาสกับพี่แม่ด้วยเหมือนกันอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังคำพูดจากเชนธนากันค่ะ
วันนี้ขอบคุณบารมีน้องเจนนี่กับพี่ยิวด้วยนะครับ พี่ยิวหล่อมากเท่มากเออเด็กรุ่นนี้เก่งมากเลยเธอฉันยอมยอมรับสภาพเลยเออพี่ทาสคือสุดจริง คือ เออพูดแล้วก็จะร้องไห้เธอพี่ทาสคือแบบดีมากเลย พี่ทาสคือดีมากๆเลยอ่ะคือแบบ ถ้าถ้าไม่ได้พี่ทาสตบหลังนะผมไปไม่ถึงกับสิบล้านเออผมบอกเลย ถ้าไม่ได้พี่ทาสไปตบหลังผมนะแล้วก็น้องน้องน้องบูมด้วยนะครับคือคือน้องบูมอ่ะผมรู้เลยว่าเขาแอบหยุดเวลาให้เพราะว่า ผมเองก็จะเป็นลมผมไม่ได้ขายของนี้มานานแล้วเธอนึกออกปะ เออพี่เคมเอ็มสวัสดีครับเออแล้วแบบ เธอวันนี้วันนี้ฉันจะอยู่อยู่ไปเรื่อยๆว้ายพี่โลโปรไฟล์สวัสดีครับคิดถึงนะคิดถึงนะครับ คิดถึงนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะวันนี้วันนี้ขอบคุณทุกแกลเลอรี่ของขวัญนะครับยังคงเป็นเป็นค่าเลี้ยงดูครอบครัวผมอยู่นะครับตอนตอนนี้ผมยังอยู่ในในช่วงฟื้นฟูกิจการนะครับไม่ไม่ได้รับเงินเดือนมาปีหนึ่งละภรรยาผมร้องไห้อยู่ข้างล่างยังไม่ขึ้นมาเลย วันนี้วันนี้ตั้งใจว่าไม่นอนเลยนะครับเพราะว่าบนเจ้าที่เอาไว้ผมบนไว้เลยว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดได้ไลฟ์เนี่ยจะมาไลฟ์ขอบคุณ น้องเจนนี่แล้วก็ พี่ยิวนะครับแล้วก็น้องน้องบูหมูกระทะนะครับแล้วเช้าผมจะไปตักบาตรนะตอนนี้เตรียม ภรรยาเตรียมเตรียมกับข้าวตักบาตรอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็จะทำสังฆทานให้ด้วยนะคือจริงๆอะผมหมด ผมหมดความความศรัทธาเรื่องของเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรไปหมดแล้วตั้งแต่ชีวิตผมมีปัญหาเนาะแต่วันนี้มันเหมือนรู้สึกว่า ผมว่าเจ้าที่บ้านเขาดีอ่ะเออเหมือนที่พี่ต้นหอมบอกอ่ะแล้วมันไม่มีที่พึ่งเลยเว้ยคือคนแม่งจะตายมันเหมือนแบบมันเหมือนไปแข่งโอลิมปิกอะเธอวันเนี้ย เธอนึกออกไหมฉันขายของมาสิบสองปีนะ วันนี้มันเป็นอะไรที่มัน ไม่ไม่เหลือประสบการณ์เลยอ่ะเออขอบคุณนะครับแล้วแบบ จะตายเอาเธอคือมันประมาณห้านาทีสุดท้ายอ่ะมันก็เริ่มเริ่มหมดแรงแล้วแล้ว แล้วพี่ทาสก็มากระโดดมาช่วยใช่ไหมแล้วพี่ทาสก็ร้องไห้เออแล้วแบบ อยากอยากขอบคุณทุกคนเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะตะกี้ตะกี้จะบอกว่าตีสี่ครึ่งเนี่ย ที่ผมตื่นมาไลฟ์ตลอดสิบเอ็ดเดือนอ่ะ วันนี้ผมสารภาพไปนะ ผมตั้งเป้าไว้หนึ่งหมื่นบาท ทุกตีสี่ครึ่งครับ เออเป็นสิบนาทีที่แม่งเหมือนชั่วโมงหนึ่งของผม <laughs> ผม มันไม่ได้หายใจเลยอ่ะเออแล้วก็ ใช่เนี่ยเดี๋ยวจะไปตักรอตักบาตรเลยรอตักบาตรตอนเช้าเลยให้เจ้าที่บ้านบ้านบ้านเจนนี่นะครับ